โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคนยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และในตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็อยู่ในประเทศ What If City กันนั่นเองนะทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวประเทศนี้นะทุกคนนะว่าประเทศนี้โอเคและดีแค่ไหนนะทุกคนนะ ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์และกดแชร์กันด้วยละกันนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go bro โอเคนะทุกคนนะที่ที่เรายืนอยู่นะตอนนี้ก็คือกาลาดนั่นเองนะทุกคนนะ แต่ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปสำรวจ ผมจะมาพูดถึงระบบก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ กดตัวไหนอะไรยังไงนะทุกคนนะ มาเริ่มกันที่ F2 กันเลยดีกว่าเนาะ F2 นี่จะเป็นเหมือนรายวันนะทุกคนนะ สามารถกดเลือกได้ว่าแบบไม่เชิงว่าเลือกเหมือนกดรับนะว่า day 1 day 2มันเราประมาณเหมือนล็อกอินอะไรประมาณนั่นแหละนะทุกคนนะ ก็วิธีการเรียกเมาส์นะทุกคนก็ให้ทุกคนทำการกด B นะทุกคนนะ เนี่ยกด B ขึ้นมาแล้วก็จะเรียกเมาส์นะทุกคนนะ ถ้าเรากด B อีกรอบ B จะหายไป เอ้ยไม่ใช่เรียกว่าเมาส์จะหายไปนะทุกคนนะ ก็ลองกดดูนะว่ามันได้หรือเปล่า กดรับได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ขออนุญาตกดปิดเมาส์ก่อนละกันเนาะ แล้วเราก็ไปดูกันที่ F10 ดีกว่าทุกคน F10 ของประเทศนี้ก็คือเหมือนจะเป็นประมาณแบบว่าช่องทางการ donate หรือช่องทางการเติมนั่นแหละนะทุกคนนะ ก็คือหน้าแรกก็จะบอกอะไรประมาณนี้เลยเนาะช่องทางสำหรับ donate นะทุกคนนะก็คือ What If City ที่เป็น Facebook นะทุกคนนะแล้วก็มี Discord ก็สามารถเข้ากันได้เลย ถ้าผมไม่ลืมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะทุกคนนะ โอเค ก็มาดูที่กระเป๋านะ กระเป๋าก็มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นลาบูบูหรือ Among Us อะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าสวยนะทุกคนนะก็สามารถเติมได้นั่นเองเนาะ แล้วไม่ใช่ว่าสามารถเติมได้แค่เงิน OC นะทุกคนนะ สามารถจ่ายด้วย IC ได้ด้วยนะ จะได้ผมเห็นแล้วเนี่ย2กระเป๋านี่เลย 45 กับ 35 เนี่ย สามารถซื้อด้วยเงิน IC ได้นะทุกคนนะ มาดูกันที่กาชาบ้างครับทุกคน กาชาก็จะเป็นสายสุ่มสุ่มเหมือนแฟชั่นนะทุกคนนะ เป็นแฟชั่นลาบูบูนะทุกคนนะ ก็สามารถมาสุ่มได้นั่นเองนะ ก็ใช้ประมาณ 20 OC หรือว่าลูกละ 20 บาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยจะเป็นกาชานะทุกคนนะ อันนี้ไม่เขียนว่ากาชา What If นะทุกคนนะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกรถพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอยู่ในนี้ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ น่าจะประมาณนั่นแหละครับทุกคน โอเคก็อื่นๆก็จะมีพวกVIP Premium แล้วก็พวก ฟาร์ม 1 วันฟาร์ม 7 วันนะทุกคนนะฟรีอะไรอย่างเงี้ยไม่ฟรีสิต้องบอกว่าเติมนะทุกคนแล้วก็มี น่าจะบัตรโอนรถนะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็สำหรับ F10 ก็มีประมาณนี้สำหรับระบบเนาะแล้วมาดูกันที่ F5 นะทุกคนนะ F5 จะเป็นเกี่ยวกับท่าทางหรือคำสั่งทุกคนก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็กด F11 ก็เปิดแผนที่ F7 เปิดปิด UI ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเนี่ยเปิดปิด UI ก็แบบไว้ถ่ายรูปเนาะแล้วก็พวกF4 ก็สถานะตัวละครอะไรเงี้ยก็กดได้ U จะเป็นมุมกล้องเอาไว้ถ่ายรูปเหมือนกันนะทุกคนนะ ก็ B เรียกเมาส์อะไรก็ประมาณนี้กด Z กด R ก็เป็นการพูดนะ R วิทยุ Z ก็คือพูดปกติ ปรับวงไมค์ก็ตัวเนี่ยมากกว่าทุกคนนะก็กดปรับได้ เวลาดูว่าวงไมค์มันอยู่ระดับไหนเราก็สามารถดูได้นะทุกคนนะ เนี่ยให้ทำการดูที่ตรงนี้นะครับทุกคนนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ที่เขียนว่ากระซิบถ้าผมกดเปิดไปก็จะปานกลางแล้วก็วงกว้างอะไรประมาณนั้นทุกคนเนาะไม่อยากพูดเยอะเลยก็สำหรับระบบก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะก็ใครอยากรู้ระบบอะไรก็กด F5 แล้วอ่านเอาละกัน แล้วลืมบอกไปว่าอยู่ที่นี่มีกิจกรรมด้วยนะทุกคนนะคือจุดตกปลาอีเวนต์ก็จะมีตั้งแต่บ่าย2บ่ายโมงถึงบ่าย2 5โมงถึง6โมงแล้วก็3ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีพวกอันนี้ก็คือบอกสถานะหลอดเลือดนี้แล้วก็มาดูตรงนี้นะทุกคนนะอะไรประมาณนั่นแหละเนี่ยก็เนี่ยตลาดโลกจะซื้อขายขายของทำงานอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ที่เรียกว่าสภามั้งประมาณแหละสามารถไปรับ auto farm ฟรี1ชั่วโมงได้ต่อวันนะทุกคนนะวันละ1ครั้งเนาะประมาณนี้เลยครับทุกคน แล้วก็แผนที่นี่ก็มีปั๊มน้ำมันจุดพาวรถอะไรก็สามารถไป เติมหรือว่าอะไรได้อะไรนี้ครับทุกคนประมาณนั่นแหละก็นี่คือขั้นตอนการทำอาหารก็สามารถดูได้นะทุกคนนะก็มีประมาณในสำหรับระบบแต่ผมหิวข้าวแล้วขออนุญาตกินข้าวก่อนละกันเนาะก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้นะทุกคนนะ อ๋อลืมบอกไปครับทุกคนว่า วิธีการเรียกกระเป๋าหรือว่าเปิด inventory นะทุกคนนะก็สามารถกด tab คือกด tab อะที่อยู่ใต้ตัวภาษาหรือข้างบนไอ อะไรนะปุ่ม Shift Lock ครับทุกคน นั่นแหละไม่อยากพูดมากทำเพลงเนาะอะไรสักอย่างผมลงไปข้างล่างดีกว่าแล้วอยู่ที่ตลาดโลกครับทุกคนมาอันดับแรกผมจะพาทุกคนสำรวจตลาดโลกกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างเนาะถ้าทุกคนวิ่งมาก็จะเจอกับที่นั่งต่างๆนานาที่นั่งไม่ได้นะทุกคนนะแต่ว่ามีประดับและตกแต่งเนาะส่วนตรงนั้นก็เป็นตู้พวก บาคาร่าปะประมาณนั้นแหละ ก็ สล็อตน่าจะสล็อตใช่สล็อต ก็ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมไม่ได้ครับทุกคนนะ มาดูกันตรงนี้เนาะ เนี่ยก็นี้จะเป็นพวกซื้อขายของอะไรเงี้ยพวกสบู่ลูกแก้วอะไรประมาณนี้เนาะก็เนี่ยก็สามารถซื้อได้และนี่ก็ราคาแล้วก็ซื้อสินค้าขายอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะเนี่ยพวกราคาพวกอะไรก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้เนี่ยมีของให้เยอะแยะเลยครับทุกคน สำหรับ ตลาดโลกก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะเนี่ยเป็นไงเนี่ยตลาดโลกของ What If City นะครับทุกคนนะ โคตรเท่เลยใช่ไหมล่ะครับทุกคนไปสถานที่ต่อไปที่ผมคิดจะไปทุกคนนะก็คือ สถานีตำรวจครับทุกคนใช่ผมจะไปสถานีตำรวจให้ทุกคนได้ดูเลยขั้นตอนการเบิก ขั้นตอนการเบิกรถนะทุกคนนะให้ทำการกด G ครับทุกคนนะก็ขึ้นมาอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าอ้าวพี่เขาทำไมเป็นสีขาวอะไรสีฟ้าอะไรอย่างนี้เนาะก็มันเกิดจากตัว เขาเรียกว่า ภาพสวย mod ภาพสวยผมนะถ้าถามเอ้าพี่ครับภาพสวยยังไงไม่เห็นภาพสวยเลยผมปิดไว้นะทุกคนนะเอาไว้ถ่ายปกคลิปหรือว่าถ่ายคลิปนั่นเองเนาะอะไรประมาณนั้นแหละ เนี่ยเห็นไหมเบิกรถเรียบร้อยครับผมก็มี R32 นะทุกคนนะไม่ได้แอบมาฟาร์มนะทุกคนนะแต่ว่าคันนี้นายกให้มาทำคลิปนะทุกคน ประมาณนั้นแหละครับทุกคน ก็โคตรเท่ใช่ไหมตอนนี้คนกำลังงงว่าไอ้เหี้ยแม่งเวล1แม่งมี32ผมจะบ้าโปหรือเปล่าวะอะไรแบบนั้นแน่เลยก็ถ้าทุกคนสังเกตว่ามุมล่างผมมันเปลี่ยนสีใช่ไหมอันนี้เกิดจาก mod ผมล้วนๆนะไม่เกี่ยวกับตัวเกมนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันก่อนเลยละกันสถานีตำรวจนะทุกคนนะหลังจากคลิปนี้ผมจะพาทุกคนวาร์ปไปแล้วต้องบอกว่าหลังจากที่ผมไปสถานีตำรวจผมจะพาทุกคนวาร์ปไปแล้วทุกคนเพราะว่าเพื่อเป็นการแบบ ไม่เสียเวลาเนาะ ไปผมพาทุกคนมาถึงสถานีตำรวจก่อนละกัน นี่คือสถานีตำรวจนะทุกคนนะเนี่ย ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวก็จะมีจุดพาวรถมีอะไรอย่างงี้ให้ทุกคนนะถ้าถามว่าข้างในมีอะไรไหมก็เป็นแค่สถานที่ธรรมดาที่ไม่มีอะไรให้แบบไปกดนะทุกคนเนาะผมก็ไม่ได้พาเข้าไปเพราะว่าจากข้างนอกทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ต่อเลยธนาคารนะใกล้ๆดีผมว่าธนาคารนี่คือใกล้มาก ผมพาทุกคนไปดูธนาคารก่อนละกันเอาไว้แบบเบิกเงินถอนเงินนะผมว่าเผลอๆปล้นได้ด้วยมั้งเนี่ย ไม่แน่ครับไม่แน่ทุกคนไม่แน่อาจจะปล้นได้ครับอาจจะ <laughs> ไอคิดแรงผมเนี่ย นี่นะครับทุกคนนี่คือธนาคารเนาะแบงค์เนี่ยขับขึ้นไปเลย ก็ผมว่าปล้นไม่ได้หรอกทุกคนนะแต่ว่าสำรวจได้ส่วนมาก What if ถ้าผมสังเกตดูน่าจะเป็นประมาณแบบว่า เป็นจุดแบบให้เข้าได้ทุกอย่างนะแต่ว่าแบบไม่ค่อยมีอะไรเนาะจะเป็นประมาณแบบว่าเข้าไปสำรวจเข้าไปแบบพักผ่อนอะไรประมาณนั้นเนาะอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดู โรงพยาบาลกันต่อเลยละกันเนาะโรงพยาบาลนี่ก็จะมีหมอเนาะ ก็จะมีหมอประจำการอยู่ตรงนั้น ถ้าถามว่าผมรู้จักหมอประเทศนี้ไหมไม่รู้จักครับเผื่อๆเขาไม่รู้จักผมด้วยเนี่ยทุกคนมีตึกเหมือน FiveM ด้วย ตึกแดงนะทุกคนนะ ก็เท่ดีมันไม่เชิงว่าตึกดิมันเป็นเหมือนที่ลานจอดรถอะไรเงี้ย FiveM ผมเห็นอยู่พวก FiveM พวก GTA V อะไรเงี้ยมันมี ส่วนจุดนี้จะเป็นเหมือนร้านซ่อมรถหรือเปล่าใช่ครับทุกคนจุดนี้คือร้านซ่อมรถนะครับถือว่าเฟี้ยวและเท่ไปอีกแบบนะแต่ติดที่ว่า mod ผมมันไปทับอะไรก็ไม่รู้มันเลยเป็นแบบนี้เนาะ มันก็เลยแบบดูแบบแปลกๆกังๆหน่อยส่วนนี้คือโรงพยาบาลครับทุกคนนะ โรงพยาบาลผมจะพาลงไปดูหน่อยละกันเนาะเพราะว่าทุกคนน่าจะได้เข้ากันบ่อยเนาะขออนุญาตล็อกรถละกันล็อกรถกดวอลแหวนนะทุกคนนะไม่รู้ใช้ได้จริงไหมแต่ผมก็ใช้ตลอดเนาะ นี่คือโรงพยาบาลนะครับทุกคนจะมีหมออยู่แล้วก็มีคุณผู้หญิงเขาอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ โรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยเนาะส่วนถ้าถามว่าทำไมผมไม่วิ่งขึ้นไปข้างบนนะก็ไม่มีอะไรครับทุกคนผมสำรวจมาละ ใช่ ก็ขึ้นไปสำรวจได้คันนี้ก็ P1 นะ ใช่ไหม P1 ใช่ P1 P1 ส่วนคันนี้เป็นรถที่โคตรเท่มากเลยเป็นรถของหมอทุกคนนะถ้าผมวิ่งเข้าไปผมโดนแบนแน่ๆเลยว้าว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 เขาชนผมแล้วเนี่ย ว้าวว้าวว้าวหมอประเทศนี้น่ากลัวจริงๆเลยทุกคนแค่เปิดมาเขาก็ใส่ผมยับแล้วอะน่ากลัวจริงๆเลย ส่วนตรงนี้ก็อย่าแอบขึ้นไปนะทุกคนนะนี่คือจุดเบิกฮอของที่นี่นะทุกคนนะประชาชนทั่วไปก็สามารถขึ้นได้แต่เบิกไม่ได้นั่นเอง ถือว่าเท่ไหมล่ะ ไป สถานที่ต่อไปที่ผมจะไปนะระยะที่ใกล้ที่สุดสำหรับผมก็ไม่รู้สิแต่ว่าผมคงพาทุกไปทัวร์ได้ไม่หมดหรอกนะทุกคนเพราะว่า มันเป็นเมืองที่ใหญ่มากแล้วก็ใช้เวลานะทุกคนนะแต่ผมจะดูก่อนว่าผมจะไปไหนดีเนาะเดี๋ยวเราขับทั่วเมืองก่อนละกันชมบรรยากาศนิดหน่อยนะทุกคนนะเผื่อมีจุดที่ผมน่าไปเนาะอ๋อผมรู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูจุด process กันนะทุกคนนะจุด process ของประเทศนี้ถือว่าเจ๋งมากเลย เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะจะเป็นจุดโพรวมนะทุกคนให้มาเส้นนี้ทุกคนนะ เนี่ยพุ่งเข้าไปด้านหน้าก็จะเป็นจุดโพนะทุกคนนะ แล้วผมจะพาไปดูจุดอีเวนต์ด้วย ที่พวกอีเวนต์ตกปลาอะไรเงี้ยที่ผมพูดถึงตอนต้นคลิปนะที่ว่ามันสามารถไอ้ตกได้กี่โมงอ่ะนี่นะครับทุกคนนี่คือจุด process นะทุกคน สามารถวิ่งลงไปกด ถ้าผมจำไม่ผิดนะกด G หรือเปล่ากด G เพื่ออยู่ตรงวงนะทุกคนนะอะไรประมาณนั้นเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยทุกคนนะคลิปนี้อาจจะดูไม่เหมือนการรีวิวสักเท่าไหร่นะทุกคนแต่ผมว่ามันก็โอเคแหละ ไป หาทางลงก่อน ลงนี่เลย นี่ชนทิ้งครับ ขออย่าพังก็พอเพราะผมไม่อยากเรียกช่างนะทุกคนลืมบอกไว้ว่าเซิร์ฟนี้เรียกช่างได้นะทุกคนนะถือว่าเจ๋งมากถือว่าเจ๋งจริงเจ๋งสุดๆส่วนทุกคนเห็นประภาคารตรงนั้นไหม ประภาคารสูงๆนั้นน่ะจะเป็นเหมือนจุด AFK นะทุกคนนะสามารถเข้ามา AFK กันได้เนาะเดี๋ยวผมจะไปดูกันเลย มา เนี่ยปึ๊บจอดลง ล็อกรถครับทุกคนแล้วก็เข้าไป นี่นะทุกคนนะจะเป็นจุด AFK ครับทุกคนนี่เลยเป็นไงแต่ตัวผมค้างอยู่นะเดี๋ยวออกได้นี่จะเป็นจุด AFK นะทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากครับที่นี่ก็จะเป็นเหมือนดราก้อนบอลเหรอ ใช่เหรอมั้ง ก็ประมาณนี้นะสำหรับจุด AFK ครับทุกคนเนาะก็สามารถมา AFK กันได้เดี๋ยวอันนี้อะไร Warzone เหรอ ไม่รู้สิครับทุกคนมันเป็นมีดอะ ก็แปลกใจดีนะ หรือว่ามันกดได้ครับ ไม่น่าใช่อ่ะออกมาเลยแล้วกันเนาะ ก็ขึ้นรถครับทุกคนแล้วเราไปเลยดีกว่า แล้วก็สถานที่ข้างๆกันก็จะเป็นเหมือนที่ตกปลาทุกคนนะจะเป็นของบ้านผู้เฒ่าเต่าทุกคนนะใครที่เคยดู พูดได้ไหมเนี่ยกลัวโดนลิขสิทธิ์จัง ก็ดากอนอันนั้นแหละทุกคนนะถ้าใครเคยดูเนาะก็จะรู้จักบ้านผู้เฒ่าเต่า ก็จะอยู่แถวๆนี้ครับทุกคนสามารถไปตกปลาได้อะไรเงี้ยน่าจะอยู่โซนข้างหน้าเนี้ย เนี่ยน่าไงทุกคนนะเห็นไหม ถือว่าโคตรเท่เลยแถมมีเรือ เรือซันนี่อ่ะ ของวันพีซเนี่ยนะ ว้าวถือว่าเจ๋งนะทุกคนนะเจ๋ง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  ถือว่าเจ๋งสุดๆเลยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมจะไปที่ไหนต่อดีนะ ลืมบอกไปว่าโซนข้างบนนี้ผมคงไม่ได้ไปดูนะทุกคนนะเพราะว่ามันไกลมากเลยเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นสวนสนุกใครที่อยากไปดูหรืออยากไปเล่นก็ลองไปเล่นดูสนุกมากนะทุกคนนะผมบอกเลย ลองไปเล่นดูแล้วกันสักครั้งในเซิร์ฟเนี้ยลองไปดูนะค่าเข้าก็300เนาะก็ถือว่าดีนะก็มีงานเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย งานนี้เต็มไปหมดเลยพวกงานเก็บแครอทงานอะไรเงี้ยพวกอุปกรณ์ก็สามารถซื้อได้ที่ตลาดโลกนะทุกคนนะตรงนี้แหละ สามารถไปซื้อได้เนาะพวกอุปกรณ์ทำงานต่างๆนานาและสามารถซื้อวอลได้รู้สึกมันจะไม่ได้ craft นะรู้สึกว่าซื้อนะในราคา 3,000 ที่ตลาดโลก ถ้าทุกคนเห็นเนาะส่วนจุดที่ผมจะไปต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดกิจกรรมนะทุกคนนะคือตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้แหละผมจะไปจุดกิจกรรมเนาะลืมบอกไปมัน mark ได้นะทุกคนนะอย่าลืม mark กันด้วยล่ะ เดี๋ยวจะพาแวะปั๊มแวะอะไรดูด้วยนะว่าเป็นยังไงเนาะก็ถือว่าโอเคเลย แถมตอนเข้าประเทศมาได้สวัสดิการก็คือเข้ามาจะได้เงิน 20,000 นะทุกคนนะเอาไว้ใช้แล้วก็ได้พวกสุ่มกาชารถอะไรประมาณนั้นแหละเพื่อสุ่มว่าจะได้รถเริ่มต้นประเภทไหนนะทุกคนเนาะก็ถือว่าดีเลย แต่จะให้ดีกว่านี้ถ้าสมมติมีระบบสุ่มสุ่มรถแบบรถแพงได้ไงแบบเข้าเซิร์ฟมามีโอกาสสุ่มรถแพงแต่ว่าแค่ 1% แบบคุณต้องโชคดีมากอะ1 ใน 100อะไรเงี้ยที่ได้ลดราคาแบบลดราคาแบบ เช่น32ออกอะไรเงี้ยผมบอกเลยโคตรเท่นะ เนี่ยประเทศนี้บรรยากาศก็จะประมาณเนี้ยปัจจุบันผู้เล่นอยู่ที่ประมาณ 60-70 เรทประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยใครอยากเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาได้นะผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เนาะ แล้วก็ถ้าถามว่าพี่ครับประเทศนี้มีการจกปูนหนีตลอหรือเปล่ามีนะครับทุกคนนะ มีสามารถไปหาได้จุดจกปูนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนนะคงไม่ได้บอกหรอกก็สามารถ หาเอาแหละตามเมืองอะ เจอยังไงก็เจอเชื่อผมดิ หาเอาแล้วกัน มาแล้วเราก็ที่จะถึงตอนนี้ก็คือ ลานกิจกรรมนะทุกคนนะเนี่ยลานกิจกรรมก็หาทางลงหน่อยละกัน ก็จะเผลอแบบชนขอบแถวนี้แหละเดี๋ยวพังนะไม่ใช่ขอบพังนะทุกคนรถนะพัง เนี่ย นี่คือลานกิจกรรมนะเป็นเหมือนลานคอนเสิร์ตมีเวทีอยู่ข้างในนะทุกคนนะเนี่ยผมจะขับไปไหมมันมีเวทีอยู่ข้างในนะทุกคนนะถ้าถามว่าเข้าฟรีไหมไม่ฟรีทุกคนนะบัตรนี้300 400นะทุกคนนะ ผมไม่อยากเสี่ยงเข้าไปเดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าวครับ ก็จะประมาณนั่นแหละเนาะถือว่าดีมากเลยเนาะ เป็นประเทศที่ผมว่าโอเคนะทุกคนนะใครอยากมาลองประสบการณ์ที่นี่นะก็ลองมาดู แล้วก็ประเทศนี้มีเพลงเปิดประเทศ What If ด้วยนะตอนนี้ทุกคนเข้าเซิร์ฟมาก็น่าจะได้ยินแหละ ประมาณนั้นแหละเนาะถือว่าโอเคมากเลยนะผมชอบเพลงสุดๆไปเลยทุกคน โคตรเจ๋ง คนประเทศนี้ก็ถือว่าเยอะนะถ้าเรากดลองกด F4 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย F4 ผมชื่อเจมมิลเลอร์ทุกคนนะตอนนี้มีตอรออยู่2มีหมออยู่3มีช่างอยู่3แล้วก็ มีสภาอยู่2คนนะทุกคนนะออนไลน์ปัจจุบันที่67คนเพราะงั้นก็สามารถมาเล่นก็ได้ตอนนี้ผมยังเวล1และยังไม่ขึ้นเวลสักทีเลยทุกคนนะเพราะว่ายังไม่ทำงานครับทุกคน เป็นเรื่องที่โคตรเท่เลย มาเดี๋ยวผมจะมาซ่อมรถให้ทุกคนได้ดูนะว่าเป็นยังไงเนาะมา ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถไม่รู้คลิปนี้จะมีสาระมากน้อยแค่ไหนนะแต่อยากจะบอกว่าผมเนี่ย เต็มที่มากนะประเทศนี้ถือว่าดีจริงแต่หากล่องซ่อมแป๊บหนึ่ง จำกล่องซ่อมไม่ได้นะทุกคนนะ กล่องซ่อมเหรอหน้าตาเป็นไงอ๋อนี่ไงหน้าอันนี้แน่ๆเลยเนี่ยกล่องซ่อม กล่องสำหรับเด็กใหม่อ้าวไม่ใช่กล่องซ่อมเหรอ ใช่หรอมั้ง ใช่ครับทุกคนนี่แหละกล่องซ่อมเนี่ย ซ่อมก่อนละกัน ก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่าในแผนที่นี้มีอะไรให้ผมต้องไปอีกไหมนะ เอาเป็นว่าผมจะพาไปดูงานหน่อยละกันเนาะสัก2งาน เพราะว่า มันจะได้แบบอันนี้นะทุกคนนะเอ้ยลืมบอกไปตรงนี้มีคุกนะทุกคนนะสามารถไปดูได้เนาะมีคุกอยู่ตรงนี้ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคาสิโนนะทุกคนนะก็สามารถไปดูได้มีระบบลิฟต์ด้วยนะต้องลองไปดูลิฟต์ถือว่าเท่มาก ผมบอกโคตรชอบเลยอะ มีระบบขึ้นลิฟต์ด้วยเป็นระบบที่ล้ำสมัยจัด นั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูงานนี้ก่อนละกันเนาะจริงๆผมบอกว่าผมจะตัดเป็นช็อตๆใช่ไหมแต่รู้สึกว่าผมไม่ตัดดีกว่าเนาะเพราะว่า มันรู้สึกว่ามันขัดๆยังไงไม่รู้เนาะ ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปเลยดีกว่า โอเคนะครับทุกคนนะทุกคนมองเห็นข้างล่างนั้นหรือเปล่าอ่ะนั่นแหละคืองานทุกคนนะประมาณแหละจะมีสีเหลืองๆที่สามารถไปเก็บได้เนาะ อะไรประมาณนี้แหละ สำหรับงานนะผมคงเข้าใกล้ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งนะทุกคนนะผมไม่อยากลงไปเลยก็ให้เห็นชัดๆประมาณนั่นแหละเนาะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไป ที่นี่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องรถ ใครที่ดูถึงตรงนี้ต้องขออภัยด้วยที่ผมเรียงแบบเหตุการณ์สำคัญของการไปรีวิวประเทศนี้แบบไม่ช่ำชองเท่าไหร่นะเพราะว่าผมกำลังแบบเพิ่งกลับมารีวิวประเทศเนาะ ก็ห่างหายกันไปนานเนื่องจากไม่ค่อยมีประเทศเปิดใหม่สักเท่าไหร่ ที่แบบ so hot อะไรเงี้ย so hot อะไรประมาณนั้น แล้วก็ได้ทุกคนว่าอ้าวพี่ครับ mod มันไม่โหลดมันเกิดจากอะไรครับผมเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าทำไมสาเหตุที่ mod รถไม่โหลดนะทุกคนนะต้องทำยังไงถึงจะโหลด แต่ประเด็นคือผมจะลงจากที่นี่ยังไงเหินปะ หาเหินแป๊บต้องมีเหินแหละ เหินเลยเหินเลยนี่เหินเหินเหินไม่ลงครับ เขินเลยอย่างเงี้ยเขินเลย ลงดีๆก็ได้ครับทุกคน รถมันไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นนะทุกคน ผมหาทางลงดีๆก่อนเนี่ยทางนี้เลย สรุปจะลงได้จริงไหมเนี่ย ผมหาเหินไม่เจอว่ะ ข้างหน้าน่าจะมีเหินอยู่มั้งทุกคนผมลองหาก่อนแล้วกัน มันน่าจะมีเหินสักเหินแหละ สักที่หนึ่งอะนะ ที่แบบเหินลงได้อะไรเงี้ย จากที่ผมดูแล้วก็ไม่น่าได้ผมติดแงกนะครับทุกคน ลงได้ไหมโอ้ไม่ได้อีกโอ้รถโอ้ ผมกากเองครับขอโทษ มาเอาว่าเดี๋ยวเราหาทางลงดีๆเหอะ ลงอย่างเงี้ยรถเสียของหมดอุตส่าห์นายกให้รถดีๆมาเนี่ยให้ขับเล่นตอนทำคลิปเลยนะเนี่ย ไป ทางลงก็ What if นะทุกคนนะก็ตรงเนี้ยจุดขายรถเนี่ยผมใกล้ถึงละ จะเป็นลานขายรถนะทุกคนสามารถเลือกรถได้รถก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่แถมมีรถกาชาด้วยนะ ถ้าทุกคนตกใจเมื่อกี้ก็ไม่ต้องสงสัยครับเป็นที่หมอดผมเองนะ อะไรประมาณนี้เนาะ ไป แล้วก็ลืมบอกไปว่าไอเวลาพาวรถอย่างเงี้ยไม่เสียตังค์นะทุกคนนะถือว่าโอเคเลย ไป ดูสิ ว่ารถประเทศนี้มีกี่คันครับทุกคน แล้วจะมาดูว่ามันบอกความเร็วได้เท่าไหร่บ้างเนาะไปเริ่มกันเลยสำหรับรถคันแรกครับทุกคนนะน่าจะเป็นรถผู้เล่นใหม่นะที่สามารถซื้อกันได้เนาะวิ่ง 170 ครับทุกคนและสามารถกดเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เลยนะก็ถือว่าเจ๋งมากคือเป็นระบบที่แบบเปลี่ยนสีได้เลยนะจากตรงนี้แล้วกดซื้อได้เลยแถมทดสอบได้ด้วยครับ โคตรเจ๋ง คันต่อไปนะทุกคนนะนี่ เฟี้ยวเหมือนกันครับทุกคนวิ่งได้ตั้ง180เลย ไม่ธรรมดาแถมเปลี่ยนสีรถได้แบบเท่มากทุกคนชอบสีไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็นี่เป็นไงคันนี้มาแนวรถแข่งครับทุกคนนะวิ่งได้200กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ถือว่าเจ๋งมากครับทุกคน และก็ตามด้วยรถที่ผมขับนะตอนนี้คือ GTR R32 ครับทุกคนนะวิ่งได้210นะทุกคนนะแล้วก็ใส่ของได้5ช่อง แล้วก็ที่นั่ง2ที่นะถือว่าบอกรายละเอียดจัดนะทุกคนนะเนี่ยแถมมีสีให้เปลี่ยนด้วยเยอะแยะเลยรู้สึกว่ารถผมจะเป็นคันสีเทาๆเนาะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ก็จะเป็น Audi R นะทุกคนนะ RS6 ก็คันตกละ 200,000 เอ้ย 600,000 ดิ คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะทุกคนนะเนี่ยเริ่มแพงละรถเริ่มแพงละเริ่มทรงสวยรถเริ่มแรงเริ่มแพงละเห็นไหมแล้วก็ R35 ประเทศนี้เริ่มต้นที่2ล้านครับ ใช่2ล้าน ถือว่าเจ๋ง แล้วก็มี BM ด้วยทุกคนนะ BM i8 นะทุกคนเริ่มต้นที่2ล้าน5ว้าวสุดยอดนะทุกคนนะแล้วก็พวก Ferrari Civic อะไรเงี้ยก็ เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะจากที่ดูแล้วนะ Civic น่าจะเป็นรถ พูดง่ายว่า เป็นรถกาชาใช่เพราะว่าราคาเนี่ยถ้าให้ผู้เล่นมาแบบซื้อจริงๆนะผมว่ายากครับ กว่าจะมีคนแบบเงินขนาดนี้ได้นะผมว่าโอ้โหตายดีกว่า เนี่ยส่วนคันนี้จะเป็นรถที่เกี่ยวกับกาชาแน่นอนครับเพราะว่าเป็นรถพิเศษนะทุกคนนะแบบดูดิมันน่ารักมากเลยและนี่คือ P1 ที่ทุกคนได้เห็นในตอนนั้นนะคันสีเขียวหรือเปล่าผมจำไม่ได้คันสีอะไรไม่รู้จำไม่ได้รู้แต่ว่าเท่เหมือนกันน่าจะสีเทาแหละ เนี่ยพวกเนี้ยรถกาชาหมดเลยครับทุกคนแถมมีรถแต่งด้วยเนี่ย เขียนท่าไม้นะเมื่อกี้ผมเห็นเลยเนี่ย ทรงสวยจัดครับทุกคนเนี่ยเป็นไง มี Audi R8 ด้วยครับทุกคนนะแต่เป็นแบบเปิดนะเปิดประทุน R8 แบบเปิดประทุน โคตรเท่อะเนี่ยพวกเนี้ย สวยมากเลยครับทุกคน มาดูกันว่าที่ผมพูดว่า mod พวกเนี้ยไม่โหลดมันเป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวผมจะบอกเองให้ทุกคนกด F8 นะทุกคนนะเนี่ยเพื่อเงี้ยแล้วก็มีว่า MOG นะทุกคนนะ แบบตัวเล็กแล้ว Enter ไปเนี่ย ก็สามารถมาโหลด mod ได้ที่ตรงนี้นะแล้วก็ปิด F8 อีกทีหนึ่งแล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานทั้งหมดเลยแค่นี้ทุกคนก็จะเล่นเซิร์ฟนี้ได้อย่างมีความสุขนะทุกคนนะ ประมาณนี้แหละเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันถ้าคลิปนี้ได้สาระน้อยอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเพราะว่า ผมอะ แบบมันไกลเกินไปที่ผมจะแบบเดินทางนะทุกคนนะมันใช้เวลาทำคลิปนี่นานมากเลย แต่จากที่ดูแล้วตรงสำคัญสำคัญผมพาทุกคนไปดูหมดแล้ว นะส่วนปั๊มก็อยู่นี่ก็ไปดูได้ ขั้นตอนการเติมปั๊มแค่ ขั้นตอนการเติมน้ำมัน แค่ขับรถเข้าไปแล้วก็กด E ทุกคนนะ ไม่ต้องลงรถนะ มันจะมีวงอยู่กด E แค่นั้นก็เติมได้ละ ประมาณนี้เลยเนาะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเซิร์ฟนี้เนาะก็มีประมาณนี้แหละ และลืมบอกไปว่า นายกเซิร์ฟเนี้ย จัดกิจกรรม OC นี่บ่อยมากเลยนะ ถือว่ามาร่วมกิจกรรมในเซิร์ฟนี้ได้เนาะเผื่อได้ของรางวัลเจ๋งๆทุกคนนะ อาจจะเป็นเงินหรือตุ๊กตาอะไรนี้ก็ มาร่วมได้เนาะเร็วๆนี้คงจะมีจัดแหละทุกคน แล้วก็ลืมบอกไว้ว่าเซิร์ฟเนี้ยไม่จำเป็นต้องเติมนะทุกคนนะ สายฟรีนี่ก็เล่นได้ แบบชิวๆเลยอะ สายฟรีก็เล่นได้ แต่อาจจะเติบโตช้าหน่อย แต่ก็เติบโตได้ครับ อะไรประมาณนี้แหละเนาะอ่ะจบคลิปจริงๆแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไม่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับเซิร์ฟ What If นะทุกคนนะ เป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่ได้ 1-2 เดือนเนาะโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะบ๊ายบายเหล่า FC What If City